ได้รับความนิยมอย่างมากในตลาดเอเชีย โดยเฉพาะในกลุ่มคนที่ต้องการใช้งานทั้งในเมืองและต่างจังหวัด ด้วยความสามารถที่หลากหลายดีไซน์ที่ทันสมัยและฟังก์ชันที่ครบครัน Hyundai Porter หรือที่บางคนเรียกว่ารถกระบะหัวเดี่ยวจากเกาหลีใต้ มีประวัติยาวนานและเป็นที่รู้จักในด้านความทนทานและความคุ้มค่า รุ่นปี 2025 นี้ฮุนไดได้พัฒนาทั้งภายนอกและภายในให้มีความโดดเด่นมากยิ่งขึ้น เริ่มตั้งแต่ดีไซน์ภายนอกที่ดูทันสมัย ไฟหน้าดีไซน์ใหม่เป็นแบบ LED พร้อมไฟส่องสว่างกลางวันที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในขณะขับขี่ เส้นสายของตัวถังดูเรียบง่ายแต่มีความเฉียบคม สื่อถึงความเป็นรถเพื่อการใช้งานเชิงพาณิชย์ที่ผสมผสานกับความทันสมัยอย่างลงตัว สำหรับมิติตัวรถ Hyundai Porter 2025 มาพร้อมความยาวประมาณ 5.4 เมตร กว้างประมาณ 1.8 เมตร และสูง 1.95 เมตร ซึ่งถือว่ากำลังพอดีสำหรับการขนส่งสินค้าในเมืองใหญ่หรือพื้นที่จำกัด ฐานล้อกว้างช่วยให้การทรงตัวดีขึ้นขณะขับบนทางโค้งหรือทางขรุขระ และยังมีพื้นที่บรรทุกที่ปรับได้ตามความต้องการทั้งในรูปแบบตู้บรรทุกหรือกระบะท้ายเปิด ในส่วนของขุมพลัง Hyundai Porter รุ่นใหม่นี้ติดตั้งเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบขนาด 2.5 ลิตรที่ให้กำลังสูงสุดประมาณ 133 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 255 นิวตันเมตร ซึ่งถือว่าเพียงพอสำหรับงานบรรทุกทั่วไป ระบบเกียร์มีให้เลือกทั้งแบบธรรมดา 6 สปีด และแบบอัตโนมัติสำหรับบางรุ่น ขับเคลื่อนล้อหลังหรือ 4 ล้อขึ้นอยู่กับรุ่นย่อย ระบบช่วงล่างด้านหน้าแบบอิสระแม็กเฟอร์สันสตรัทและด้านหลังเป็นแบบแหนบซ้อนที่ทนทาน เหมาะกับงานหนักที่ต้องใช้บ่อยในชีวิตประจำวัน ถัดมาดูในส่วนของภายในห้องโดยสาร Hyundai Porter ปี 2025 ได้รับการออกแบบให้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น แม้จะเป็นรถเพื่อการพาณิชย์แต่มีการตกแต่งภายในที่ดูสะอาดตาและใช้งานง่าย เบาะนั่งคนขับสามารถปรับได้หลายระดับเพื่อรองรับสรีระผู้ขับ ระบบพวงมาลัย Power ช่วยให้ควบคุมรถได้ง่ายยิ่งขึ้น หน้าจอกลางขนาด 8 นิ้วรองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมกล้องถอยหลังช่วยเพิ่มความปลอดภัยเวลาจอด นอกจากนี้ Hyundai ยังได้ใส่ใจในเรื่องของความปลอดภัย โดยรุ่นปี 2025 นี้มาพร้อมกับระบบเบรก ABS และ EBD ถุงลมนิรภัยสำหรับผู้ขับขี่ระบบช่วยขึ้นทางลาดชันและควบคุมการทรงตัวอัตโนมัติ ซึ่งในอดีตจะพบเฉพาะในรถยนต์นั่งส่วนบุคคลระดับกลางขึ้นไป แต่ตอนนี้มาอยู่ในรถเพื่อการพาณิชย์แล้ว ช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยยิ่งขึ้นในทุกเส้นทาง การขับขี่ของ Hyundai Porter 2025 ให้ความรู้สึกมั่นคงแม้บรรทุกของหนัก ระบบพวงมาลัยตอบสนองไวทำให้การเลี้ยวและควบคุมรถทำได้ดีในสภาพการจราจรหนาแน่น ตัวรถยังมีระบบลดเสียงรบกวนจากภายนอกช่วยให้ห้องโดยสารเงียบขึ้นกว่าเดิม พื้นที่เก็บของภายในห้องโดยสารก็ออกแบบให้ใช้ประโยชน์ได้สูงสุด เช่นช่องเก็บของด้านหน้าคอนโซลที่วางแก้วน้ำช่องเสียบ USB และปลั๊กไฟ 12 โวลต์ที่ติดตั้งให้พร้อมใช้งาน ถ้าเรามาดูในเรื่องของค่าบำรุงรักษาฮุนไดถือว่าเป็นรถที่ซ่อมง่าย ค่าอะไหล่ไม่แพง และมีศูนย์บริการรองรับทั่วประเทศ ซึ่งเหมาะมากสำหรับคนที่ใช้เพื่อทำธุรกิจหรือรับจ้างบรรทุกของในระยะยาว ความคุ้มค่าทางเศรษฐกิจจึงเป็นจุดเด่นที่ชัดเจน โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับรถในกลุ่มเดียวกันจากผู้ผลิตรายอื่น อีกจุดเด่นที่น่าสนใจคือ Hyundai Porter ปี 2025 มีการเพิ่มรุ่นที่ใช้ระบบขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า 100% หรือที่เรียกว่า EV ซึ่งเหมาะสำหรับผู้ประกอบการที่ต้องการลดต้นทุนค่าน้ำมันและใส่ใจสิ่งแวดล้อม รถรุ่นนี้สามารถวิ่งได้ระยะทางประมาณ 250 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง และรองรับระบบชาร์จเร็วในบางสถานี ทำให้สามารถใช้งานได้สะดวกขึ้นในชีวิตประจำวัน สำหรับการเปรียบเทียบกับคู่แข่งในตลาดเดียวกัน เช่น Isuzu D-Max Spark หรือ Toyota Hilux Revo รุ่นเพื่อการพาณิชย์ Hyundai Porter มีข้อได้เปรียบในเรื่องดีไซน์ที่ดูทันสมัย ภายในกว้างขวางฟีเจอร์ครบระบบขับเคลื่อนที่ประหยัดน้ำมัน และมีรุ่น EV ที่คู่แข่งยังไม่มีในราคาที่ใกล้เคียงกัน ทำให้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากสำหรับเจ้าของกิจการหรือพ่อค้าแม่ค้าที่กำลังมองหารถใหม่เพื่อใช้ทำมาหากิน ในภาพรวม Hyundai Porter ปี 2025 เป็นรถกระบะที่ตอบโจทย์การใช้งานได้หลากหลายทั้งในด้านธุรกิจและการใช้งานส่วนตัว จุดแข็งอยู่ที่ความคุ้มค่าเทคโนโลยีที่ทันสมัยฟังก์ชันใช้งานง่าย และมีรุ่นพลังงานไฟฟ้าให้เลือกด้วย ซึ่งทั้งหมดนี้อยู่ในราคาที่แข่งขันได้ และมีบริการหลังการขายที่ไว้ใจได้จากแบรนด์ Hyundai ถ้าคุณเป็นคนที่กำลังมองหารถกระบะขนาดเล็กสำหรับใช้งานในเมืองหรือธุรกิจขนาดย่อม Hyundai Porter ปี 2025 ก็เป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม ด้วยการพัฒนาอย่างต่อเนื่องทางด้านสมรรถนะ ความปลอดภัยและเทคโนโลยีใหม่ๆที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่และผู้ประกอบการรุ่นเก่าได้อย่างลงตัว และนี่ก็คือทั้งหมดของรีวิว Hyundai Porter ปี 2025 จากช่อง Mm auto Review หากคุณชอบการรีวิวแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดข่าวสารและรีวิวรถใหม่ที่เราจะนำเสนอในครั้งต่อไป ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า หากคุณต้องการเวอร์ชั่นพร้อมเสียงพากย์หรือใส่ในวิดีโอโดยตรง แจ้งได้นะครับ